อันนี้ทวายปีเดียวเขาเล็ก
ทำไมเรียกตะวายปีเดียว
ปลูกไม่ถึงปีเขาเขาแหลออกแล้วเขาเป็นสายพันธุ์ที่ออกง่ายแล้วก็ออกต่อเนื่องเหมือนกันคือถ้าให้น้ำให้ปุ๋ยดีรับรองไม่เว้นวันหยุดเหมือนกัน
ทวายปีเดียวคือมันออกปีเดียวออกลูกใช่ไหมความหมาย
ไม่ถึงปีก็ออก <laughs> ออกทั้งปี
อ๋อนี่ต้องค้ำเลยนะต้องค้ำเลย
ครับอันนี้ผมเสริมรากไป
ใช้รากของพื้นรากอะไรฮะ
อ่ารากตอตอทวายปีเดียวเหมือนกัน
อ๋อไอ้อย่างเงี้ยมันใกล้จะได้ตัดยังลูกไอ้สองลูกนั่นน่ะ
ยังครับ
อีกนานไหม
มันต้องรอสายพันธุ์นี้ต้องรอให้หอม
เนี่ย อ๋อหอมแล้วค่อยมาตัดหรอครับ
ใช่ถ้าเดินผ่านหอมหอมมาตัดได้
อืมแล้วเป็นยังไงความนิยมในตลาดเป็นยังไงบ้างไอ้ตะวายปีเดียวเนี่ย
จริงๆแล้วมันอร่อยนะแต่ว่ายวงเขาเล็ก
อ่า อืม
ทำให้แม่ค้าไม่อยากแกะเสียเวลาทวายปีเดียวมันก็มีหลายที่นะบางที่สีชมพูบางที่ยวงหนาบางที่ยวงบาง ผมก็ยังงงๆอยู่ <laughs> ก็คือต้องเลือกเอาอย่างผมปลูกหลายๆต้นเนี่ย อันไหนดีเดี๋ยวเราก็จะขยายอันนั้น
อืมคือ
สไตล์ผมก็คือต้องถามลูกค้า
การตลาดต้องนำการผลิต
ใช่
อืม
ถ้าเขายอมรับทุกอย่างจะง่าย
อืมสรุป
ถ้าเราอร่อยคนเดียวไม่
สรุปว่าอร่อยมากแต่แม่ค้าก็ไม่ชอบที่มัน
<laughs> มันเสียเวลาถ้าชั่วโมงต่อชั่วโมงเนี่ย
เสียเวลาในการแกะ
ชั่วโมงหนึ่งไอ้นี่ได้ลูกหนึ่ง
อ่า อ่า
แกะเพชรดำรงชั่วโมงหนึ่งได้สามลูก
อ๋อ ปัญหาคือตรงนี้
เออเขาก็ไม่ทันกิน
ครับผม
เพราะ แต่ว่าถ้าถามความอร่อยนะเขาหอมหวาน
อืม
หวานกรอบคือมันกลิ่นกลิ่นค่อนข้างโอเคอะ
โอเค ที่สวนปลูกเยอะไหมครับ
ตัวนี้ปลูกไว้แค่ประมาณไม่ถึงยี่สิบเพราะว่ามันทุกอย่างเราลองหมดไอ้อย่างอันนี้แดงสุริยาคือตัวนี้ก็เหมือนกันมีทั้งสังขาวสังแดงยวงเล็กยวงใหญ่มันก็เลยแบบคือถ้าทำเองจะรู้ครับคือถ้าเราซื้อเขาบางทีเราวิเคราะห์ไม่ได้ว่าเขาพันธุ์จากไหนมา
ศึกษา อ๋อ อ๋อ อืม
มันเป็นอะไรที่ซ่อนอยู่เรา ยังไม่รู้นะ
ที่เนี่ยสวนวุฒิภัทรมีขนุนสักกี่สายพันธุ์ได้ครับ ที่เก็บสะสมไว้ที่ปลูกไว้ ทดสอบทดลองอยู่
เกือบเกือบสิบสายพันธุ์นะ
อืม
แต่ตอนนี้ก็เหลือแค่เพชรดำรง
ครับ
ทวายปีเดียว แดงสุริยาแค่สามตัวนี้
อืม เราเหมือนคัดเลือกนางงามใครก็ว่าตัวไหนเข้าวินก็จะเหลือน้อยลงน้อยลงใช่ไหม
ใช่ ใช่ อันไหนที่ไปวางแผนแล้วคนซื้อคนซื้อไม่บ่น
อืม อ๋อเราก็เก็บไว้
เอา
อืมครับผมหลักการ
ใช่ แต่ก็แดงสุริยานี่ก็มีปัญหาเหมือนกันนะ
ครับ
มันคือถ้าฝนเยอะๆแฉะ
ครับผม
เก็บสุกเกินแฉะ
อืม
ต้องระวัง
ครับ
ครับ แต่ถ้าเพชรดำรงส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหา
อืม
มีน้อย
ครับผม อันนี้คือบทวิเคราะห์วิจารณ์ของพี่น้องเกษตรกรครับแบบตรงไปตรงมานะฮะจากจากประสบการณ์นะ
ครับผม
ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นนะครับบอกไว้ก่อนนิดนึง
ไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะครับ